ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องม่อนจัดให้นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องดาวพฤหัสย้ายราศีและการไหว้ดาวพฤหัสบดี การไหว้ดาวพระพฤหัสบดี ดาวพระพฤหัสบดีย้ายราศีในวันอังคารที่ 30 เมษายน พ.ศ. 2567 ในเวลา 12:45 น.หรือเวลาเที่ยง 45 นั่นเอง ของไหว้มีธูปเทียนดอกไม้ ผักผลไม้ธัญพืช และน้ำเปล่า ดาวพระพฤหัสบดีแทนด้วยสีส้ม กำลังดาว 19 แทนด้วยเลข 5 ของไหว้เราจะจัดตามกำลังดาวคือ 19 หรือตามตัวเลขแทนดาวคือ 5 ก็ได้ ตัวอย่างเช่น เราจะไหว้โดยใช้กำลังดาวคือ 19 จะใช้ธูป 19 ดอก เทียน 19 เล่ม ดอกไม้ 19 ดอก ผักผลไม้ธัญพืชรวมกัน 19 อย่าง หรือถ้าจะใช้ 5 ก็ใช้ทุกอย่างอย่างละ 5 ผักผลไม้ธัญพืช มีมะพร้าว กล้วย สับปะรด ส้ม แอปเปิ้ล แตงโม ฝรั่ง สาลี่ องุ่น อินทผลัม แก้วมังกร มะม่วงสุก แคนตาลูป ชมพู่ ทับทิม เงาะ ทุเรียน ขนุน ฟักเงิน ฟักทอง เผือกมัน แตงร้าน ข้าวโพด มันแก้ว บัวหิมะ ถั่วต้ม และอย่างอื่นได้ แล้วแต่เราหาได้ ธูปเทียนใช้สีส้ม ดอกไม้สีส้ม เช่น ดอกดาวเรือง ดอกกุหลาบ ถ้าไม่มีธูปเทียนสีส้มจะทำยังไง ให้เราใช้ธูปเทียนที่ใช้ไหว้พระปกติก็ได้ ดอกไม้ใช้เป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม มาใช้ในการไหว้แทนดอกไม้สีส้ม การจัดของไหว้ การจัดของจะจัดตามกำลังดาวคือ 19 หรือจะจัดตามเลขของตัวแทนดาวคือเลข 5 กรณีจัดตามกำลังดาวคือ 19 ให้เตรียมผลไม้ผักธัญพืชรวมกัน 19 อย่าง ดอกไม้สีส้ม 19 ดอก ธูปสีส้ม 19 ดอก เทียนสีส้ม 19 เล่ม น้ำเปล่า น้ำชาอย่างละ 5 แก้ว ถ้าจะเพิ่มบายศรีให้ใช้บายศรีปากชาม 1 คู่ ถ้าไม่มีบายศรีไม่เป็นอะไร การจัดโต๊ะไหว้ ให้จัดโต๊ะปูผ้าขาว หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ผลไม้ที่จะจัดไหว้ จะจัดใส่จาน ใส่ถาด หรือใส่พานก็ได้ ตามภาชนะที่เรามีใส่ โดยที่ไม่ต้องจัดหาซื้อใหม่ โดยดาวพฤหัสบดีจะย้ายในเวลา 12:45 น.หรือเที่ยง 45 เราจะเริ่มจุดธูปไหว้ในเวลาเที่ยง 45 ในเวลาที่ดาวท่านย้ายพอดี การไหว้ตั้งนะโมสามจบ และกล่าว โอม ข้าพเจ้า ชื่อนามสกุล ขอไหว้ดาวพระพฤหัสบดีมุนีเทวา ที่ท่านทรงโปรดเสด็จมาเสริมดวงชะตาแก่ข้าพเจ้า เอ่ยชื่อและนามสกุล ขอทรงโปรดประทานความมั่นคงความเจริญก้าวหน้า มีคนอุปถัมภ์ค้ำชูเป็นที่รักแก่คนทั้งหลาย มีสติปัญญาความรู้ในการเรียนให้แตกฉาน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีดวงตาเห็นธรรม และอธิษฐานขอพรตามที่เราปรารถนาที่เราต้องการ เราจำเป็นจะต้องไหว้ไหม เป็นสิ่งที่หลายคนคิดอยู่ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ การไหว้ดาวพระพฤหัสบดีเป็นความเชื่อส่วนบุคคล จะไหว้หรือไม่ไหว้ก็ได้ ไม่มีถูกและไม่มีผิด คนที่มีความเชื่อก็จะบอกว่าจำเป็น คนที่ไม่เชื่อก็บอกว่างมงาย โดยส่วนตัวนะครับ อย่าเถียงกัน ใครชอบ ใครอยากไหว้ก็ไหว้ ใครไม่ชอบ ใครไม่อยากไหว้ก็ไม่ต้องไหว้ คนที่ไหว้แล้วร่ำรวยได้ผลดีก็มีเยอะ คนที่ไหว้แล้วไม่ได้ผลก็มีเยอะ คนที่ไม่ไหว้ร่ำรวยก็มีเยอะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างตัดสินกันไม่ได้ อาจารย์ทั้งหลายและหมอดูทั้งหลาย อย่าสร้างความกลัวให้ทุกคนต้องคิดว่าต้องมาไหว้ดาวนะครับ แล้วเจอกันใหม่ EP ถัดไป ขอขอบคุณที่รับชมรับฟัง สวัสดีครับ